ขายบ้านเดี่ยว สอง ชั้น หกสิบ ตารางวา หมู่บ้านสัมมากร ซอยนิมิตใหม่ สามสิบสี่ บ้านเดี่ยวท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น และแหล่งความเจริญรอบทิศ ตั้งอยู่ติดถนนนิมิตใหม่ สะดวกสบายในเส้นทางสัญจร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น สระว่ายน้ำ สวนหย่อม และสนามเด็กเล่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา บ้านเดี่ยว สอง ชั้น เนื้อที่ หกสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร บ้านขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที ถนนในโครงการกว้างเดินทางไปมาสะดวก หน้าบ้านหันทางทิศใต้ บริเวณหน้าบ้าน และรอบๆบ้านปูกระเบื้องไว้เต็มพื้นที่ บริเวณด้านหลังต่อเติมทำเป็นครัวและลานซักล้าง ประตูทางเข้าเป็นประตูกระจกกรองแสง พร้อมที่นั่งพักด้านหน้า ตรงกลางเป็นห้องโถงกว้าง เพดานสูง หน้าต่างและช่องแสงโดยรอบ ช่วยให้ในบ้านสว่างจากแสงธรรมชาติ ห้องด้านหลังเหมาะสำหรับทำเป็นห้องครัว ประตูสามารถเปิดออกด้านหลังบ้าน ตัวบันไดทางขึ้นชั้นสอง ทำจากไม้แท้ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างของบ้าน ขึ้นมาบริเวณชั้นสองของบ้าน จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่จะอยู่ทางหน้าบ้าน เป็นห้องใหญ่ที่สุด มีประตูออกไปที่ระเบียง และมีห้องน้ำในตัว ห้องนอนที่สอง อยู่ด้านหลังของบ้าน มีประตูเปิดไปที่ระเบียงเล็กๆห้องนอนสุดท้าย ไม่มีระเบียง แต่จะมีหน้าต่างโดยรอบ และส่วนนี้เป็นห้องน้ำรวม ชั้นสองของบ้าน สิ่งอำนวยความสะดวกในหมู่บ้าน ได้แก่ สโมสรพร้อมสระว่ายน้ำ สวนหย่อม และสนามเด็กเล่น บรรยากาศดี โดยรอบค่อนข้าง เงียบสงบเป็นชุมชนที่น่าอยู่ มีการรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน การเดินทางเชื่อมโยง ถนนประชาร่วมใจ และถนนราษฎร์อุทิศ สู่พื้นที่ฝั่งตะวันออก และอีกด้านสามารถเชื่อมสู่ถนนลำลูกกาได้ ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ